กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับโอ๋สาระน่ารู้เหมือนเดิม ถ้าวันหนึ่งเราเจ็บป่วยหรือว่าเราคลอดบุตรหรือมีลูกนะคะ หรือเกิดอุบัติเหตุระหว่างการทำงานอย่างเงี้ยตกงานเนี่ยเราจะทำยังไงคะ เพราะถ้าเราไม่มีเงินสมทบหรือว่าเงินทุนเงินสำรองจ่ายนะคะ เราลำบากเลยนะทีนี้ แต่วันนี้เรามีอะไรดีๆมาแนะนำสำหรับแรงงานข้ามชาตินะคะ เราจะเรียกแรงงานข้ามชาติ เราจะไม่เรียกแรงงานต่างเราอีกต่อไปนะคะ เพื่อที่เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ หรือว่าตอนนี้เขาก็เปลี่ยนจากแรงงานต่างดาวมาเรียกแรงงานข้ามชาติแทนนั่น วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับหลักประกันสังคมนะคะ ประกันสังคมคืออะไร อย่างที่หนึ่งเรามารู้กันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ ประกันสังคมคือหลักสร้างหลักประกันในการดำรงชีวิตของเราในกลุ่มของสมาชิกที่เข้าร่วมเพื่อรับผิดชอบในการเฉลี่ยหรือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเจ็บป่วย มีลูกหรือทุพภาพ ทุพภาพก็คือพิการนั่นเองนะคะ ตายและสงเคราะห์บุตรหรือชราภาพและว่างงานเพื่อให้ได้รับการรักษาพยาบาลและมีรายได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ สอง การยื่นแบบฟอร์มหรือว่าขึ้นทะเบียนนายจ้างนะคะ ต้องแจ้งเข้าหลักประกันสังคมนับตั้งแต่ลูกจ้างเข้ามาทำงานหรือว่าอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์นั่นเองนะคะ หรือไม่เกิน หกสิบ ปีในการเข้าทำงานต้องขึ้นทะเบียนกับนายจ้างพร้อมกับขึ้นทะเบียนลูกจ้างภายใน สามสิบ และเมื่อมีการรับรองลูกจ้างใหม่ต้องแจ้งขึ้นทะเบียนลูกจ้างใหม่ภายใน สามสิบ วันเช่นกันนะคะ เอกสารสำหรับลูกจ้างที่จะแจ้งขึ้นทะเบียนประกันสังคมมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ให้ขึ้นทะเบียนลูกจ้างเป็นผู้ประกันตนภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่ลูกจ้างทำงานนั่นเองนะคะ สอง กรอกแบบฟอร์มขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสปส หนึ่งถึงศูนย์สาม กรณีลูกจ้างที่ยังไม่เคยเข้าสู่ระบบประกันสังคม และลูกจ้างไม่เคยขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาแล้ว สาม นะคะ สำเนาใบอนุญาตทำงานหรือพาสปอร์ตหรือว่าใบเอกสารที่สำคัญสำหรับแรงงานข้ามชาติของเราด้วยนะคะสำหรับกรณีที่ผู้ประกันตนเป็นแรงงานข้ามชาติถัดมานะคะ สาม ยื่นขึ้นทะเบียนที่กรณีที่นายจ้างอยู่กทมก็สามารถที่จะยื่นขึ้นที่สำนักงานประกันสังคมในกรุงเทพมหานครในพื้นที่สถานที่ประกอบการหรือตั้งอยู่ได้เลยนะคะ
ใด
กรณีที่นายจ้างที่มีสำนักงานอยู่ที่ในภูมิภาคหรือให้ยื่นแบบขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดที่ตนเองประกอบการอยู่นะคะ หรือหรือว่านายจ้างก็สามารถที่จะทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนี่ยตามนี้เลยนะคะ สี่ นะคะ การแจ้งสิ้นสุดและก็เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงผู้ประกันตนต้องทำอย่างไรนะ การแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน กรณีที่ลูกจ้างลาออกจากงานหรือเลิกจ้าง นี่นายจ้างจะแจ้งภายใน สิบห้า วันถัดไป โดยให้แบบการแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ สปส หกขีดศูนย์เก้า เองนะคะ กรณีการแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงผู้ประกันตน กรณีผู้ประกันตนเปลี่ยนแปลงชื่อหรือนามสกุล หรือข้อมูลสถานะครอบครัวและ การมีลูกให้นายจ้างแจ้งภายใน สิบห้า ของเดือนถัดไป โดยใช้แบบแจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงของผู้ประกันตน สปส หกสิบ นั่นเองนะคะ ห้า นะคะ เงินสมทบคืออะไรนะคะ เงินสมทบคือเงินที่นายจ้างและลูกจ้างต้องนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือน โดยคำนวณจากค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับในอัตรา ห้า ซึ่ง ฐานค่าจ้างที่นำมาคำนวณต่ำสุดเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ก็ตกอยู่ประมาณ แปดสิบสาม บาทต่อวันนะ และสูงสุดไม่เกินเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ก็ตกอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทั้งนี้นะคะ รัฐบาลก็ออกเงินสมทบเข้ากองทุนด้วยส่วนหนึ่งนะคะ หก นะคะ การนำส่งเงินสมทบอย่างใดนะคะ นายจ้างมีหน้าที่หักเงินสมทบส่วนของลูกจ้างทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายและนำส่วน ของนายในจำนวนเท่ากับสมทบของลูกจ้างทั้งหมดที่ถูกหัก รวมกันนะ พร้อมจัดทำเอกสารหรือแบบฟอร์ม สปส หนึ่งถึงสิบ หรือจัดทำข้อมูลลงชื่อในอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ เจ็ด นะคะ เมื่อไหร่ถึงจะได้รับกรณีเจ็บป่วยหรือทุพพลภาพเมื่อจ่ายเงินสมทบแล้วไม่น้อยกว่านะคะ และกรณีที่คลอดบุตรเมื่อจ่ายเงินสมทบแล้วไม่น้อยกว่า ห้า เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนวันคลอดนั่นเอง กรณีตายเมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน ภายในระยะเวลา หก เดือนก่อนถึงแก่ความตายนั่น กรณีสงเคราะห์บุตรเมื่อจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา
เดือน
สามสิบหก เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนนั้น กรณีชราภาพเมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปี และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หรือเมื่อเป็นผู้ทุพพลภาพหรือเสียชีวิตนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรานั่นเอง แล้วเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย